เด็กๆสาวๆเป็นจั่งใดคืนที่สามผ่านไปครับผม คืนที่สามผ่านไป ไก่พร้อมไข่สิบสาวครับผม ก็ประเมินได้เรื่อยๆเนาะสิบ เมื่อวานนี่ก็เมื่อวานนี่มาเจาะไอ้ เจาะแผ่นสังกะสีหม่องนี้ออกครับแล้วก็เอาใส่ไอ้ ตะข่ายลวดคือกันล่ะครับตัวนั้นใช้ตะข่ายลวดอันนี้ก็ ใช้ตะข่ายลวดน่าจะพอเพียงแล้วเพราะว่า เจาะไปสองช่องสังกะสีครับผม โอ้มันเป็นจังซี่เนาะเนี่ยยามมื้อเช้าเพิ่นก็อารมณ์ดีบัดนี้ ปัญหาคืนที่สามผ่านไปก็เจอนี่แหละครับโอ้ที่ว่าการเลี้ยงไก่คือบ่เอาไว้บ้านใกล้บ้านเนาะครับเนาะ มันก็จะมีเกี่ยวเกี่ยวกับมูลที่เพิ่นได้ ถ่ายเพิ่นขับถ่ายเพิ่นหยังออกตามอันนี้แหละครับตามสัตว์ทั่วไปก็ต้องมี ถ่ายมีอะไรเนาะ นี่แหละครับเจออยู่ ต้องใส่แกบซอยแต่ว่าผลดีของแกบนี่ต่อไปมันก็สิเป็น เพิ่นเอิ้นว่าเป็นปุ๋ยบางคนเพิ่นก็เฮ็ดเป็นขายได้เด้ครับนี่ใส่กระสอบ กวาดกวาดแกบ ผสมมูล ขี้ไก่นี่แหละครับผมผมก็ยังเคยได้ซื้อมาไว้อยู่นั่นนะ ซื้อมาไว้อยู่ตอนนั้นนั่นนะ อันนั้นก็ ขี้ไก่ใส่แกบครับผมนี่แหละที่อยู่ในนี่ตอนนั้นยังบ่ทันได้เลี้ยงก็ซื้อมาไว้ เอามาไว้ใส่เฮ็ด ปุ๋ยเฮ็ดหยังใส่ต้นไม้นี่ครับผม เนี่ยเพิ่นก็ออกมานำเนาะบัดเนาะ ก็ต้องเทแกลบเพิ่มเนาะครับเนาะ แต่ว่าใบสิงไข่นี่เพิ่นบ่แตะต้อง ขออภัยเสียงแหบครับผม เพราะว่ายังบ่ทันได้ใส่เสียง <laughs> ใส่เสียงแต่ยามมื้อแลง ร้องเพลง ร้องเพลงให้ไก่ให้ปลาให้ กบฟังเนาะครับเนาะ นี่แหละครับไอ้ ใบตะไคร้นี่หรือว่าหรือว่าใบสิงไคนี่ ก็เอาออกแต่ว่ามันเป็นใบที่มีกลิ่นดับกลิ่นอยู่มันก็กลิ่นหอมดีแต่ว่าเพิ่นก็สิบ่ ผมมาแตะต้องกับใบอันนี้ปานใด นี่แหละครับผมบัดนี้ ว่าเป็นหยังไก่เพิ่นจังต้องให้อยู่ห่างไกลบ้านคนเนาะครับเนาะ ถ้าเกิดว่ามันมีกลิ่นมีหยังมาเพิ่นก็ร้องเรียนได้ หมายถึงว่าคน ที่เพิ่น มีผลกระทบกับ กับเพิ่นเพิ่นก็ร้องเรียนได้เนาะครับเนาะ ก็ต้องใช้แกบใช้อะไรก็ต้องคือประมาณว่า สุขอนามัยนี่ก็ต้องเบิ่งให้เพิ่นล่ะ อ้าวเดี๋ยวขออนุญาต เอาแกบมาเทบาดนี้ ตรงเบื้องมุมกล่องนะมัน มุมกล่องมันอันนี้นะครับผม มามาสาวๆเดี๋ยวจะเทแกลบให้บาดนี้ เอาซื่นดีอยู่ เนาะ อ่าครับผม เอาอย่างนี้ครับผมบัดนี้ ดูแล สุขอนามัยเพิ่นเนาะครับเนาะ เอาแกลบมาเพิ่ม ต่อไปถ้ามันหนาหรือว่า เราสิใส่ไปเฮ็ดปุ๋ยเราก็ มาตักเอาได้ แต่ว่าตอนนี้มันบ่ทันหลายครับผมแต่ว่าก็เริ่มมีอยู่ สามวันก็ ยังไม่ถึงกลิ่นยังไม่ถึงกลิ่นแรงเนาะมีแต่มีมีกลิ่นเล็กน้อยอยู่ กลิ่นมุ่นนั่นนี่เพิ่นมุ่นทายมุ่นหยังเพิ่นนี่ครับผม แต่ว่าการนอนเพิ่นบ่ เพิ่นบ่ยากเพิ่นนอนเพิ่นก็นอน เห็นสามมื้อนอนบ่ซ้ำหม้อง นอนใส่ก็นอนนำกันนะครับผม นี่แหละครับผม เลี้ยงไก่สามวัน เลี้ยงไก่สามวันได้เจาะ ได้เจาะ ที่ระบายอากาศเพิ่ม ระบายความร้อน แล้วก็ แกบที่เทไว้นี่ก็เพิ่นก็แนะนำมาครับคนที่เคยเลี้ยงเพิ่นก็แนะนำมาว่าให้ใช้แกบเนาะ ตอนแรกผมใส่เฟื่อง แกบมันไม่แกบมันจะไม่มี ตัวไรขึ้นคือมันบ่มีไอ้ ตัวให้ขึ้นนะครับผมแต่ว่าเพิ่นว่าถ้าเฟื่องนี่โอ้ยเอาเรื่องอยู่เพิ่นว่า แกบมันก็ช่วยดับกลิ่นด้วยอะไรด้วยแล้วก็เป็นปุ๋ยเนาะครับเนาะ ก็หาวกันอารมณ์ดีอยู่ เดี๋ยวตัดหญ้าก็ต้อง เอื้อนเข้าคอกให้เบิดเพราะว่าเดี๋ยวสิตื่นเครื่องตัดหญ้าอีก นี่แหละครับ การเป็นอยู่ของไก่ ส่วนกบ ส่วนกบก็ปะทะกับปลาดุกอยู่ตอนนี้ ตรงตอนนี้ต้องลงอาหาร <coughs> ลงให้ปลาดุกก่อน ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับผม